พาท่านมาพบกับผู้เข้าประกวดคนที่31นะครับน้องข้าวนะครับไปดูคลิปของน้องกันได้เลยครับ
1,500เป็นเหตุสังเกตได้ เด้ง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  เอวมานะเอวมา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 
ครับน้องมีคลิปเยอะมากเลยครับเข้ามาติดตามน้องได้ ครับมีคลิปอยู่มากมายมาก
Mama party girl, she just want have fun too. They say you ain't wifey type of all of that.
นะครับ
พี่คะข่มขืนครั้งหนึ่งข่มขืนหนูไหม
เป็นคนตลกนะครับ
ข่มขืนหนูไหม
ครั้งหนึ่งที่เราจะลองผสมพันธุ์กับเต่ากระโดด
ครับคลิปของน้องเขามีเยอะแยะมากมายเลยครับเข้ามาดูได้ ใน TikTok ของน้องเขานี่นะครับ เยอะมากครับ แนวลิปซิงค์ด้วยนะครับ ครับ เยอะมากเลยครับ ก็เข้ามาติดตามน้องเขาได้นะครับ ที่ TikTok นี้หรือว่าก็มี IG นี่อีกนะครับ ก็จะมีภาพ สวยๆอยู่อีกเยอะแยะ นะครับนี่นะครับ แล้วก็ Facebook ของน้องเขานะครับ ก็ติดตามน้องเขาได้กันนะครับก็อย่าลืมนะครับ16ถึง31แฟนคลับหรือผู้สนใจน้องเขาก็มาโหวตให้กำลังใจน้องเขาได้นะครับเบอร์31นะครับที่Oui Oui channel ครับครับสวัสดีครับ